สบายดี สบายดี มื้อนี้มาพบกับตุ๊กตาในการรีวิวผลิตภัณฑ์ใหม่ คอลเลกชันใหม่ของศรีจันทร์โดยเฉพาะเห็นสีแดงๆที่อยู่ด้านหน้านี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่ของศรีจันทร์นั่นเอง จะมีทั้งฮองพื้นของศรีจันทร์ แป้งศรีจันทร์ cleansing และสำลีล้างเครื่องสำอางของศรีจันทร์ ซึ่งเพิ่นเคลมมาว่าคอลเลกชันใหม่นี้เนาะมีชื่อว่าศรีจันทร์ Super Coverage เคลมมาบอกว่าปกปิดขั้นสุดยอด ปกปิดผิวเก่าเผยผิวใหม่ ซึ่งมื้อนี้จะมาลองนำกัน มื้อนี้ตุ๊กตาจะมาในหน้าแบบสดๆเนาะที่จะมาลองผลิตภัณฑ์คอลเลกชันใหม่ของศรีจันทร์และผลิตภัณฑ์ของศรีจันทร์ที่ตุ๊กตาได้มาเนาะตุ๊กตาได้ฮองพื้นมาสี่เฉดสีด้วยกันจะมีเบอร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ และ หนึ่งสี่ศูนย์ ซึ่งตุ๊กตาจะใส่เป็นเบอร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เบอร์ขาวสุดเลยเพราะว่ามักขาวเนาะและแป้งตุ๊กตาได้มาสามเบอร์ด้วยกันเนาะจะมีเบอร์ หนึ่งสองศูนย์ เบอร์ขาวสุด เบอร์ หนึ่งสองห้า ผิวสองสีและเบอร์ หนึ่งสามห้า สำหรับคนผิวเข้มเนาะแต่มื้อนี้เนาะตุ๊กตาจะใส่เบอร์ หนึ่งสองศูนย์ ใส่ในเฉพาะ T-zone และ หนึ่งสองห้า เนาะตุ๊กตาจะใส่ในขอบหน้าฉะนั้นแล้วเรามาแต่งหน้าพร้อมๆกันเลยขั้นตอนทำอิฐเนาะทุกคนเขาจะมาใส่เป็นฮองพื้นนำกันก่อน ซึ่งตุ๊กตาจะใส่เครื่องหน้าให้ทุกคนได้เบิ่งกันก่อนเนาะว่าจะมีความแตกต่างและปกปิดส่ำใดเบอร์ที่ตุ๊กตาใส่ดังที่บอกกันเมื่อกี้นี้นั่นก็คือเบอร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นั่นเองสำหรับคอลเลกชันใหม่ของศรีจันทร์ทุกคนถือได้ว่าฮองพื้นของเพิ่นมาแบบหัวป้อมนั่นเองทุกคนถือได้ว่าสะดวกสบายในการนำใช้แบบสุดๆกันเลยฉะนั้นแล้วเรามาเริ่มแต่งหน้านำกันเลยและนี่ก็เป็นการทาฮองพื้นแบบเคิงหน้าให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งในใกล้ๆนำกันเลยมาเบิ่งถึงความแตกต่างสำหรับเบื้องทาและก็เบื้องที่บ่ทานั่นเองนี่คือเบื้องที่บ่ทานะทุกคนเนาะและนี่คือเบื้องที่ทาฮองพื้นกันแล้วเอาเป็นว่าตุ๊กตาจะขอแต่งหน้าให้แล้วเลยและเรามาเบิ่งว่า finish look ออกมาแล้วจะเป็นแบบไหน
สำหรับ texture ความรู้สึกของเนื้อครีมฮองพื้นเนาะก็จะซึมซาบเข้าผิวได้ง่าย ปกปิดบ่เหนียวเฮ็ดให้สบายผิวเลยแหละ
หน้าตาของแป้งเนาะก็จะเป็นรูปดอกกุหลาบคือกันกับกับแป้งเลย และนอกจากนั้นยังแยกพับแล้วก็แยกแป้งเป็นสองสั้นให้เลยสะดวกสบายเลยเนาะเวลาใส่แป้งเนาะจะรู้สึกความสัมผัสได้ถึงความแห้งเบาสบายปกปิดใครที่ว่ามักความปกปิดคุมมันกันน้ำกันเหือแบบนี้ต้องใส่แป้งศรีจันทร์ได้เลยเนาะรู้สึกบางเบาแล้วก็สบายหน้าแถมปกปิดได้ดีอีกด้วย แซงนี่เลยเนาะ finish look ของตุ๊กตาออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนียนกรุบกริบละมุนละไมเป็นพิเศษเลยสำหรับคอลเลกชันใหม่ของศรีจันทร์ Super Coverage นั่นเอง ที เค มาบอกว่าปกปิดได้คุมมันได้กันน้ำกันเหือสำหรับการปกปิดเพิ่นบอกว่าปกปิดผิวเก่าเผยผิวใหม่นั่นเองสำหรับท่านไหนที่ว่าสนใจอยากจะได้คอลเลกชันใหม่ของศรีจันทร์ณปัจจุบันนี้สามารถหาซื้อได้แล้วตามห้างค้าทั่วไปห้างซูเปอร์มาร์เก็ตได้ทั่วประเทศกันเลยสำหรับมื้อนี้นะตุ๊กตาต้องไปก่อนเด้อบ๊ายบาย